สวัสดีครับ <laughs> อ่ะอ่าทักมา พ่อขาขอแผ่นไม้หน่อยค่ะหน้าแห้ง มันก็จะกระแทกคึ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 กนิดหน่อยนะครับ ในรอบเกือบ กี่วันนะ ในรอบเกือบ เครื่องเดือนเนาะ ไม่ได้แต่งหน้าเอง สวัสดีทุกคนครับพี่น้องครับ คุยกันไปน้ำแต่งหน้าไปน้ำ มันนี้ไม่ต้องถวายเตะ รอแถวหนาวงนี่ขอบคุณครับ ขอบคุณโบสวยๆจากแม่บิวที่ทิ้งไว้ให้ <laughs> หาแต่แนวอัน
หาข้าวหนึ่ง
ให้ลูก
ไปก้อนกันเลย
หาแต่แนวมาให้ลูกยังว่าพี่น้องเออ เดี๋ยวได้หาบำรุงกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ หมายถึงมามาปะครับพอกันด้วยครับ
มาเด้อมาเด้อไปเสี่ยวเจ้าบองมาเลย
เจ้าบอกมีขายทุกมือครับแต่ว่าล็อตนี้ก็สิหมดแล้วเด้อครับ สั่งไว้อีกล็อตต่อไปน่าจะได้วันวันสองวันนี่แหละครับสามพันกระปุก เพราะว่าล็อตนี้สิเบิดแล้ว พี่น้องกันซื้อแล้วก็ซื้ออีกนะครับ เตารีโอกำลังจะออกไปขาย สวัสดีพี่รัตนาครับ มันต้องบำรุงก่อนครับบำรุงหน้า บำรุงหน้าก่อน แต่งนะครับก็วันนี้ก็มีการมาก่อน ยี่ห้อมาก ใส่ซัมบะปินะครับ ซื้อเลยถือรุ่นไหนก็ใส่รุ่นนั้น บ่ได้มี อ่าเขาเรียกว่าอย่างไรบ่ได้มีแบบว่าเป็นรุ่น ที่ใส่ประจำนะครับ เอานกลืมท่าข้อ
โอ โอ เอาเสียกันน้ำไม่แม่ นั่นละเพนอยู่นั่นละ
วันนี้แม่บิวไม่มาแต่งให้ลูกหรอครับ วันนี้แม่มายูไม่ได้มานะครับ คงอีกหลายหลายวันอยู่ครับ คงได้ดูแลตัวเองไปก่อนสักพักหนึ่ง เพราะแม่บิวมาต่อเนื่องกัน เป็นเวลาอันยาวนาน
เย็ดมือ
สิบเอ็ดวันนะครับ แม่ปลื้มใจแทนพ่อจ๋าน้องอายไปทำยังมีแต่คนชมว่า คิด ติดดินคือพ่อจ๋า <laughs> ครับสอนให้ลูกติดดินนะพี่น้องครับ การติดดินมันก็ดีแบบหนึ่งคือ มันเหตุให้เฮาบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องดิ้นรนอีหยังมากมายที่จะแบบว่า เหมือนที่จะแข่งกับ สิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันมีเฮาก็จังเฮ็ดจังสร้าง หันมีเฮาหาได้เออ แต่แต่ถ้าเราอยู่ในความพอดีพอเพียง ตามพระราชดำรัส ของ สมเด็จพ่อในหลวงรอเก่าห้องเสีย เหมือนเราพอเพียงเราใช้ชีวิตติดดิน ได้ มือหนึ่งเฮาลง เฮาก็มีไฮ่มีนา มีทงมีทามีน้ำมีป่าให้เฮาหาอยู่หากิน เฮ้ยโอ้
ต้องการนี่หรอ
กูสิ กูสิยิบอันใดไปอันใดก่อนนะครับถอดก่อนมันเคียง มือหนึ่งเฮาอาจสิลงชื่อเสียงเฮาอาจสิบ่คงที่คือจัง มือนี้จังซี่สมมุติ มือหนึ่งอาจจะดรอปลงกว่าเก่าจังซี้มันก็ต้อง ปรับเปลี่ยนไปตามวัฏจักรเอาสุสรุปว่างได้นี่โอ มันก็ต้องอยู่ให้ได้ เขาก็สิได้รู้จาก การใช้ชีวิตที่ว่าเออ ความสุขที่แท้จริงของคนเรามันอยู่ที่ไหน เขาเคยไปท่งไปท่าไปหาปูหาปลา โด่งดังปานใดก็ ก็เฮ็ดคือเก่าสินะครับ มันก็เป็นการยึดเหนี่ยวความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกัน นกกะชื่อนกก็เลยบ่ห้ามนางนางอยากเล่นน้ำอยากเล่นขี้ตมขี้โคลน ดีแล้วที่เขาเป็นแบบนั้น แต่งมามันก็งามคือเก่า แต่ชีวิตที่มันมีความสุขนะครับ ซื้อ โดยเงินบ่ได้เสมอไป เอ้าคือว่าซื้อแป้งใหม่เนาะลิโอเอ้ยคือหาบ่เห็น แต่อีหยังสิอยู่อันไหนเนี่ยเด้อป่ะ ขออนุญาตใส่ของแม่บิวนำกันแล้วกัน อันนี้เบอร์หนึ่งหนึ่งแปด อันนี้เบอร์หนึ่งศูนย์เก้า อันนี้ ไม่แพงนะครับไม่รู้เดี๋ยวเมืองราคากัน ไม่ได้รีวิวด้วยนี่เด้อสำหรับพี่พี่แม่แม่แบบว่าผู้ใดอยากใส่ตามนกใส่ได้เลยแต่นกใส่เบอร์หนึ่งศูนย์เก้าก็ที่ขาวเนี่ยจังหน่อย น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ใช้ดี แต่ก็นกใส่ ใส่ตลับละพันพันเก่า แป้ง ตลับละหนึ่งพันเก้าร้อยบาท บัดนี้ใส่ไปใส่มาใส่มาใส่มาตั้งแต่ยุระเบียบ ตั้งแต่ยุอ่ายุกับพอวี่พุ่นนะครับ ใส่แบบของแพงมาตลอดเลย เพราะว่าคิดว่าของที่แพงที่สุดก็คือดีที่สุดแต่มาวันหนึ่ง บ่เสมอไปอันนี้ก็ใส่ดีขึ้นกัน นก นกเปลี่ยนมาใส่รุ่นนี้ย้อนว่านกอัน นกเต้นพี่กายนี่นกเต้นน้ำนองๆ พอเต้นแล้วเหงื่อนกออกแล้วหนานกลอกนกก็เลยไปถามหา ไปถามน้ำนองๆว่าเขาใส่ยี่ห้อหยังหนาสู้คือบ่ลอกก็เลยใส่น้ำเด็กหน่อยมาตะปุ่นกับบ่เห็นเป็นหยังครับบ่แพ้บ่หยัง ใส่ดีกันครับ ใส่เข้าไป แบบ เวลาเราออกข้างนอก ไป ที่ไปธุรกรรมธุรกิจอยู่ธนาคารธนาคารแม่ๆถ้าแปลงทับออกนอกบ้านนี่ซื้อรุ่นนี้ก็ได้ บ่บ่เกี่ยวกับว่าหมอลำหมอลำบ่หมอลำคนธรรมดาก็ใส่ได้ แชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณครับ มื้อนี้ก็สิบ่อยากนอนด้วยวะนี่เพราะว่าแต่งหน้าเอง ถ้ามีคนแต่งให้อยากนอนโลดแม่บิวจับหน้าข้าวเดียวก็เหงางงเหงางอก สวัสดีจ้าลูกชายสวัสดีครับ ดีใจกับพ่อจ๋านะครับที่มีลูกสาวสวยและเก่งมาก ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดไปครับขอบคุณครับ ติดอันนี้ดีกว่ามันมันไม่ใช่จะมันสิงวยใช่ไหม วันนี้น้องไปไหนน้องก็อยู่นี่แหละครับเมื่อกี้ก็ทักมาอยู่ว่าจะมาเอาที่มาร์กหน้ากับพ่อบอกว่าหน้าแห้ง เขาเลยบอกว่าหน้าแห้งก็มาเอาไปมาร์ก เพราะพอซื้อมาร์กหน้ามาใหม่ พี่ลิโอนไปลงไปซื้อของให้มื้อนี้ เพิ่นได้มาร์กหน้ามาหลายอันอยู่ เดี๋ยว ลองพื้น <laughs> ว่าได้แต่งโดนก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ <coughs> รองพื้นก็เป็นน่าจะยี่ห้อเดียวกันนี่แหละนะ แม่นบ่ เราก็บอกใครได้สังเกตนี่จะใส่ นี่ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ บ่ได้เสมอไปแต่นกตอนนี้นกใส่อันนี้เดี๋ยวในอนาคตใส่อื่นก็สิบอกกันอีกก็ใช้ดีนะครับไม่ได้รีวิวให้ด้วย ใช้ดีก็บอกต่อเทียบแม่ๆไปใส่น้ำ กดสองครั้งก็ทั่วหน้าแล้วนะครับ ถ้าใครชอบเนียนมากปกปิดมากก็ กดสามสี่เทียก็ว่าไปแต่ว่านกมักท่าบางๆครับ บ่ใส่เน้นผิวจริง ถ้าใครผิวหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็กดหลายๆครั้งนะครับ มื้อนี้อยู่สุรินทร์นะครับเด้ออยู่ท่าตูมครับพี่ๆแม่ๆผู้ใดคิดฮอดคิดถึงกันอยู่ สุรินทร์มาหาแหน่เด้อ วันนี้ทีมงานหมอลำลำเพลินสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าจะมาให้กำลังใจนะครับพี่วัดศิวดล ให้ตาวรีโอไปปูเสื้อไว้ให้แล้วครับ เดี๋ยวเด้อครับขออนุญาตทาร่องพื้นก็มันสิว่าขอหนามันสิแห้งก่อน
ไปมาแล้ว
ไลฟ์สดอยู่เด้อ
ฮะ
ลงไลฟ์สดอยู่ซั่นดอก
ไปมาแล้วเพิ่นอันนั้น
เพิ่นว่าไง
ประธานนั่นวัฒนธรรมเพิ่นว่ามันผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเยอะแบบแผนของหมอลำเล่นมันยังไงก็เล่นเลย
เออโอเค
ก็มีปกตินั่นแหละมันจะได้ไม่เสียเราเพิ่นว่าเพราะว่าเราได้มีอะไรมีอะไรด้วย
อืมอืม
ก็ตามเพิ่นว่านั่นแหละ ก็มีปกติอยู่
มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> บ่แล้วมือดอกเอามือตบเอา <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีครับ